อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้นะก็อยู่กับรายการ
สวัสดี ครับ
Dark Gamer นะอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟแล้วครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมผมผม
อ่ะ
Artchigame ครับผมเป็นคนกดถ่ายนะครับ
กูกูกูก็ถ่ายครับกูก็ถ่ายครับถ่ายทั้งสองคนแม่ง
อ๋อครับ อ๋อเป็นเป็น Espada Not Cam กับ Espada Art Cam ใช่ไหมครับ
เอาไปลง อ่ะ แล้วคุณตา
อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนะครับคุณ
โอเคครับ
Espada Not S กับ Espada ปายครับ
ของผมก็มีสองท่านนะเอสปาดาอาร์เอสปาดาปายนะ
และ
เอ้ยเออคุณคุณอาร์ครับฝาก channel ฮะ
ฮะ
ชื่อ channel อะไรฮะ
อ๋ออ๋อ ของ channel ผมนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
อ่าครับ
ดับเบิลยู ดอท คอม สแลช ยูสเซอร์ สแลช เดอะคลาสสิก เดอะคลาสสิกชาแนล ครับ
เอาแค่วอลลุ่มมันส่งครับ
เออ
<laughs> เด็กชายวรุษไปโดนไปส่งการบ้าน
แล้ว ตอนนี้อยู่กับกิลเอสปาด้านะครับ
แล้วคุณปายล่ะครับ
นี่กว่า กว่าจะแต่งให้ครบกว่าจะแต่งให้เหมือนนี้ใช้เวลานานนะครับ
ไอไอเหี้ยเนี่ยครับเนี่ย
ไอไอเนี่ยเอสเอสปาด้าปายเนี่ยมันไม่เหมือนอยู่คนเดียวมันแกะมันแกะขาวครับเราเราเป็นแกะดำกันสองคนครับ
ไม่เหมือนครับว่า นะ เซิร์ฟเซิร์ฟ นี้นะก็ เออครับก็มีด่านด่านใหม่มาสองด่านนะโอเคกดเลย อ่ะด่านนี้นะฮะ
ไปครับ นี่นี่ผมนี่ผมเติมห้าร้อยได้ปีเกตนะครับเนี่ย
ลองกัน อ่ะผมก็เติมครับ
เทพเลยครับขออะไรก็ได้ครับเติมห้าร้อยครับ
เออผมได้ฟรีครับ
เมฟเบย
เอาไปได้ฟรีเพราะเหตุใดครับ
กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
เฮียเขาสวัสดีตั้งนานแล้วเฮีย
<laughs> สวัสดีตั้งนานแล้ว นี่ไง
ไอ้สัตว์ ของกูปิดแดดด้วยของกูปีกปิดแดดอ่ะอุ้ยเอ้าไอ้สัตว์แกล้งกู
เอา นี่ไง คุณไปเขาแปะเพื่อนคุณไปไม่เกตครับ
คุณตายเข้าหมอยก็ตายครับ
อ๋ออ๋อเกตคุณไปเขาเกตมาแล้วครับเกตสีม่วงครับเกตอาเบะครับ
<laughs>
เกตอาเบะ
คุณอาชอบอาเบะนะฮะ
ไม่ใช่ครับมันมันจะตามมาตุ๋ยผมแล้วครับอาเบะอาเบะเอสปาดาปายครับ โอ้โหและนานนี้เป็นอุปสรรคกับด่านนี้มากนะครับ
อืม
รู้ไหมครับเป็นอุปสรรคอะไรครับ
ตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังนะฮะ
จำ เอาอู้หู
ไม่ตั้งใจกันตั้งตัวจับ
จำจำไม่ติด กูวินครับ
ตั้งตั้งตัวตั้งตัวโอ้โหกูที่ดีที่โรยแล้วครับ
กูวินครับ
เก็บเก็บตรงนี้นะฮะ ฮะอาร์ตอาร์ตเขาฟินนะฮะ เอานั่นเลยทุย
ผมวินครับไม่ใช่ฟินครับ
เอาเอาโอ้โหเก็บแล้วพอดี
ฟินนั่นมันลูกน้องคิดเลดฟิลครับคิดดินแดงครับรู้จักไหมครับ
ฮะบินเหรอ ด่านนี้ชื่อเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟนี้ชื่อเอสพาดาเซิร์ฟเวอร์นะฮะ
เอสปาดาไม่ใช่เอสพาดาครับ
เทล คือ หรือ Talesrunner อี พี ดี นั่นเอง อี พี ดี อี พี ดี อี พี ดี
นี่เกรดหนึ่งวิตอนเข้าเส้นชัยครับ
เอาทำไมชนปลาไม่ติดนะ
เป็นไงครับโหดไหมครับเกรดหนึ่งวิตอนเข้าเส้นชัยครับ
กาครับ เอาไอ้ปลายกระเด็น
ไอไปไม่ได้เกตไอไปไม่เกะเข้าเส้นชัยคนเดียวมันมันแกะดำอีกแล้วครับไอแกะขาวครับเราเราแกะดำสองคนครับ
มันหมายกระต่อยนะฮะ
ไม่แกะต่อย
เกี่ยวหัวแล้วมันไม่ดี
อย่าหวนนะครับ ส่วนการ์ดนี้ก็ไม่มีนะครับ ขาดทุนครับเซิร์ฟนี้ครับ ไม่ใช่อะ
อืมค่ะ อ่ะไปไปที่เอ็นกันครับเราบอกเชิญ
ด่านต่อไปครับ คุณ คุณน็อตสร้างครับ คุณน็อตมีพรีเมียมครับ มีใครซิปมา
นะ
คุณ วี ไอ พี หนึ่งกลัวอีเวนต์ผมตีไม่ได้ครับต้องทำไงครับ
ผมมีเยี่ยมครับ
ตีเรื่อยๆครับ ตีเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เอาพิมพ์ไม่ได้เอสปาดาน็อต
แต่แม่คุณไม่ให้เติมแล้วก็แอบเติมเอาได้นะอ่ะแล้วก็มีด่านนี่ฮะ
เดี๋ยว
ด่านนี้นี่เองนะฮะอ่ะกดครับ
ด่านนี้นี่เองครับ ด่านจำคงจำได้ครับ
อ่ะ
คลิปคลิปสองคลิปที่แล้วครับ ผมแป๊กโชว์ครับไอ้คลิปที่แล้วผมแป๊กโชว์ครับ
เอาโชว์กากนะคุณอาร์ตนะ
<laughs>
<laughs> ด่านนี้ส่วนมากผมไม่ค่อยเล่นนะผมเล่นแต่
แน่ แน่ใจเลยครับว่าผมโชว์กากครับ
เป่าคุย แน่ครับแน่แน่นอนนะเดี๋ยวรู้เลยนะน้องอาร์ตเนี่ยอาร์ตี้เนี่ยอาร์ตี้ขี้ติดนะ
นี่นะ ผมลงช้านะครับ
ขี้ติด
ไม่ติดหรอกครับ นี่นะ
กู
นี่ไง
กูลงถึงพื้น
ตังจะหมดเอา
โอ้โหกูบินเลย
ตังจะหมดเอาก็ให้
กูบินเลย
จี เอ็ม เสกตังให้สิครับ อุ้ยเพนกวิน
เออ แล้วใครเป็น
นี่
จี เอ็ม เลยครับเติมนี้
ใครใครเป็น จี เอ็มเราก็ยังไม่รู้นะครับ
อินเพนจี อืมนะครับ
เอาแปลก อู้คุณคุณปาย
อุ้ย
คุณปายเขาแกะคุณปายเขาแกะข่าวอีกแล้วครับ
กูตามตุ๋ยเลยกูตุ๋ย ทำไมครับ
คุณปายเขาแกะข่าวอีกแล้วเขาไปเขานำโด่งไปเลยโดยไม่แปลกเลยครับ
เขานำเขานำโด่งอะอะไรโด่งครับ เฮ้ยใครทักผมมันน่ะน็อต
อะ
ไม่รู้ชื่อผมได้ไงวะเนี่ยพิกรันเนอร์
เอา ใคร
สงสัยสงสัยผมดังฮะ
อู้หู
โอ้โห
ดูคุณน็อต
โอ้โห
อู้คุณปายเขาเกตมาแล้วครับ
อืมไม่ได้แดกกูหรอกถ้าเจ็ดวิ
คุณคุณปายเขาเกต
มีใครทักมา
อู้อู้กลายเป็นกบครับ กบเข้าเส้นชัย <laughs> กบเข้าเส้นชัย อู้เป็นเป็นไงล่ะ สไลด์โชว์ เอาแล้วแล้วกูไปกด save ภาพทำไม กดใหม่ โอ้ อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่
ด่านนี้ก็ยังขาดทุนเหมือนเดิมไม่มีการ์ดครับ เราจะมา Review ส่วนอื่นๆกันมั่งครับ ใครอะ นี่ครับ เอ่อ อะไรอะ อากอนขาวอะ
อ่า
อากอนขาวอยู่ไหน
อ่าเขาไม่ถามก่อน
อ๋อ อยู่ อยู่ในช่อง ที อาร์ ครับ ถึงจะอยู่ในช่อง ที อาร์ แต่มันเป็น หนึ่งหมื่น แคสครับ ผสมได้เลยนะครับ โดยการเอาอากอนธรรมดาครับ แล้วก็มังกรขาวครับ มังกรขาว นี่ครับ
เติมนี้ฮะ
คุณ ดี เอสเอเขาส่งให้ผมนะครับ
พวกผมนะ
มังกรขาว <laughs> คุณ ดี เอส เอ
สนแต่งท่านี้นะฮะอ่ะ
แล้วก็
ตอนนี้
วันนี้ครับเราจะมาผสมอะไรนะ มังกรขาวโชว์ครับ ผสมดีผสมได้ไหม
แล้วก็มีปกตินะฮะ
นี่ครับ you do not have the
ปกติปกติธรรมดา
necessary
อ่ะเกี่ยว
material is combination นะผสมไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูในฟาร์มนะคะ
ส่วนชุด
จะไปดูในฟาร์มมัน
อาร์กอนขาวครับ เกรด S ครับ ส่วนหัวจะบวก เอ่อ เอ็กซ์ พี ที อาร์ ที อาร์ สิบห้า ครับ อี เอ็กซ์ พี สามสิบห้า โบนัสอะไรไม่รู้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เกรดไว สิบแปด กับเกรดนานสิบแปด ครับ ป้องกันการเหยียบหัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนหน้ากากนะครับ
อาร์ต อาร์ต
ไข่ ไข่อะ
อ่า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 ลืมเอาไปครับ
ที อาร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีเอ็กซ์พีสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้ถ่าย มึงถ่ายเดียว
เกรดไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เกรดนาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ แล้วก็ อะไรนะ เปลี่ยน อะไร บักเก็ตมาร์กอะ <laughs> แล้วก็อะไรอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ครับ หน้ากากครับ ที อาร์ สิบห้า อี เอ็กซ์ พี สามสิบห้า ครับ เกรดนานกับไวสิบห้าเหมือนกันครับ
จะบัง
เร่งบวกสองนะครับ นี่ครับ เมฟเลยครับ นี่ครับ แดด ยาแดด เพิ่มประสิทธิภาพขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรก็ไม่รู้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเคยอะ แล้วก็ปีกครับ
คุณอาร์ตครับเขาเขาเขาจะมีคนมาท้าไฟกับเราเอาไหมครับ
เอาครับ นี่ครับ ปีกครับ บวกเยอะสุดครับ ที อาร์ ยี่สิบห้า อี เอ็กซ์ พี หกสิบห้า ครับ เกรดไว สิบแปด เกรดนาน สิบแปด ครับ ต้านไฟฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงบวกสองครับ ส่วนมังกรขาวนะมังกร
อาร์ตเอ้ยคุณอาร์ต
มังกรขาวบวก
อ่าอ่าอ่า
บวก question mark สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> question mark สิบเปอร์เซ็นต์ ไหนครับ ใครมาท้าไฟครับ
อ่า มีมีคนไฟกับเรา
เอ่อ วันนี้ครับ เราจะมาท้าไฟโชว์ครับ คุณน็อตครับ คุณอย่ามาเป็นแกะขาวเหมือนคุณปายเสีย เรามาแกะดำสองคนครับ
โอเคครับ
โนพิมพ์ไทยไทย
ชิป อ่า
ไทย
เออ
<laughs> นี่ครับ เราคนหยุดกากาครับ เราจะมาแข่งกับ วี ไอ พี กันนะครับ ใช่ไหมครับคุณน็อตครับ
ใช่ครับ ซึ่งเราไม่มี วี ไอ พี ฮะ
เราไม่มี วี ไอ พี ครับ เราเป็นแค่บุคคลกากาธรรมดาครับ
แต่ว่า แต่ว่าเรา แต่ว่าเราเป็นอันดับต้นๆของ
เซิร์ฟครับ
เซิร์ฟเวอร์นะฮะ
อันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ครับ นี่ครับ
ใช่ครับ เซิร์ฟนี้อี
ลงมาด้วยความด้วยความเร็วเต่าครับ
เอ็กซ์ พี
แล้วก็แปลกไปครับ
กู เซิร์ฟนี้ก็ เอ้ากำ
ลงมาด้วยความเร็วเต่าแล้วก็แปลกไปครับ
ลืมไปว่ามันยังไม่ได้
<laughs> นี่อะไรอ่ะ คุณน็อตแปลกครับ
เซิร์ฟนี้นะครับก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสิบนะฮะ
ที อาร์ คูณเอ้ย ห้าไม่ใช่เหรอ
ที อาร์
เอ้ยเออสิบสิบก็สิบครับ
สิบไอ้สัส เขาปรับแล้วโอ้
โอ้
ไม่ใช่ผมปรับนะเจ้าของอ่ะเจ้าของอ่ะเขาปรับแล้ว
เอา เอา
ตรงนี้เอง
ตรงนี้นี่เองอ่ะ นี่
ตรงนี้นี่เอง
อู้ แปลกบ่อยจุง
ตื้อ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 
อู้ วี ไอ พีตามเราไม่ทันเลยครับ เอสตาด้านน็อตครับคุณโหดไปหรือเปล่าครับ
ก็เรามีปี มึงอะไรครับนำ
อู้ แปลกอีกแล้ว แดดนานนี้ไม่รุ่งนะครับ พอบอกครับ ด่านนี้ครับ ไม่รุ่งตรงไหนอะตรงนี้อะ
ลำหมดุง
EzpadaTalesrunner มาตอนไหนวะ
มาตอนเมื่อกี้
อู้
เพิ่งมาซื้อก๋วยก๋วยเตี๋ยวหน้าปากทางนะ
ผมขอมาส่ง
อะอะไรใครส่งใครของมาส่งนะ
ของส่งก็คือแมว
อ๋ออ๋อมี
แข็งนะคะ
ถ้าใครเดินมา
มี
ต้องเอาของมาส่งแบบนี้แหละ
น้องผมมีการเอาแมวมาส่งนะครับ
มันเป็นกล่องนี่นะ
เป็นน้องที่น่ารักจริงๆครับ
พอพอเสร็จ
นี่
ปุ่มปึ๊บแล้วก็เป็นแมว
อาเขาเลี้ยงสาวเอ้ยเขาอาเขาเลี้ยงแมวไว้ล่อสาวครับต้องเข้าใจนะฮะ
ไม่ใช่ ผมไม่ใช่คุณเคครับ นี่
<laughs>
เข้าเส้นชัยไปอย่างสามงวยครับ
เขาเขาเป็นญาติกับพี่เคครับ
ญาตินะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เคเวียโซครับเคด้วยครับ
เกะฮะ อะไรนะ
เคด้วยเคด้วย
ไม่ใช่อะ
เออใช่ดิเอานะอายังเล่าให้ฟังเลย
เวทเวทเวท
<laughs> ใครใครเล่าผมผมไม่ได้เล่า ทำไมมันหนักหลังวะ <laughs> โอ้โห โอ้ อ๋อทีทีอาร์คูณสิบนี่เดี๋ยวทีถ้ามันทีอาร์คูณสิบทำไมกูไม่คูณทีอาร์เพิ่มวะ
ทำไมครับ ตื้อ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 หรือตื้อ
นี่ครับคุณ
มาหาไฟออกตัวอีกสักด่านครับมา
คุณปายเขาชวนไม่ได้อะครับ
กาครับ
ท้าไฟกับเขาเหรอครับเจ้าด่านไหนครับ
อีกา
นี่ครับด่านนี้ครับ
อิงกา
ผมแนะนำครับ
อ้าว
แนะนำครับด่านนี้ครับ
ด่านนี้ จัด
แนะนำครับแนะแนะนำภาษาอังกฤษเขียนไงครับ
จัดไปครับ
อันอันเดิมที่ไหนอัน
เนี่ย
อ๋อเขาจะเอาอันเดิมครับให้เขาไปครับ
นะ
เขาเขาท้าไฟครับ
อ่าฮะ อ้าวขอท้าไฟนะ
ถ่าย
ตอนนี้ครับผมขนาดผมต้องใช้ปีกนี้ผมว่าถนัดนะ
ไผ่พอง
เออใครใครอยากผสมอากอนขาวนะครับ ติดต่อ จี เอ็ม ของเซิร์ฟนี้ได้เลยครับไม่รู้ติดต่อที่ไหนครับเขาจะส่งมังกรขาวมาให้นะครับ <laughs> ใช่ไหมครับคุณ
ก็ ในในเฟซบุ๊กก็ได้ครับเขาเห็นเขาประกาศ
นี่นะอู้แปลก
น้องมึงได้ขำดีนะ
โน <laughs> ใช่ อู้แปลกอีกแล้วอะ อะไรอะดะตะอู้
น้องมึงขำสะใจมากนะ
<laughs> พอเหอะ
เอามาเกิด
โอ้อย่ากัด
ถ้าเราก็คือแท
อืม นี่ครับ ผมจะแปลกโชว์นะครับ <laughs> ตอนแรกก็แปลกโชว์อยู่หลายครั้งแล้วแหละ
คุณอาร์ตเขาเลี้ยง
คุณน็อตครับคุณนำไปเลยครับ ผมมีไก่ผมมีไก่ให้คุณแล้วครับแต่คุณไม่รับไก่ผมอะครับนี่ครับ
น้ำมันเดิน คนนะครับเมื่อกี้
คุณน็อตครับไม่ได้ยินเสียงคุณเลยครับคนผมว่าคนดูไม่ได้ยินเสียงคุณเหมือนกันครับ
ฮะ จริงเหรอครับ
ใช่ครับ เอาแล้วกูตอบมันได้ไงว่าไม่ได้ยินเสียงนี่
นี่ผมพูด แล้ว
ได้ยินเสียงเบามากครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ไม่ผมเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
เมาบะเบามากครับเมา <laughs> ไม่ไม่ใช่
เป้าเหรอฮะเดี๋ยวรู้เลยดังยังครับ
นี่นะอู้แกล้ง วี ไอ พี เล่นนะครับ
ตีดิตีดิ
เออ
นี่นะ เกณฑ์เกณฑ์หนึ่งวิ
เอายังไม่จบเหรอเอ้านึกว่าจบแล้วโอ้
ไอไอควาย
คุณนึกคุณชนะแล้วเนี่ย คุณเห็นมันแลบรอบสามแล้วอะพอพอลงมาปุ๊บนึกว่าชนะแล้วโอ้
ไอ้งั่ง นี่ครับ
โอ้ยทำไม
ผมรอให้มันเป็นเส้นทางเดียวกันก่อน
ทำไมมัน ทำไมสิบวิแล้วมันยังไงนี่วะ เอาแล้วผมก็นำหำดอทอยู่ดีๆนะ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยน็อตนำได้ไงวะ เฮ้ยมันไปตอนไหนวะ
เอาผมโหดนะครับ เก่งมากครับ
นี่
The Spoil Lonely Sword
ขอจบการ Review เซิร์ฟนี้เพียงเท่านี้จบไหมจบไหมน็อตจบไหม
เดี๋ยวรู้เลยนะเนี่ย
จะจบไม่จบครับ
โอเคครับจบ
โอเคครับ
ตามหมเดิม
ขอจบการ Review เพียงเท่านี้นะครับเอาแล้วไปหายไปไหน
นะครับ ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ